อ่าครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ก็คือ มีคนถามผมว่าหลายคนแล้วนะฮะที่ถามผมว่า เอ่อ ลูกนกเนี่ยต้องเลี้ยงยังไง โอเค ผมพูดคร่าวๆนะครับ ก็คือ อ่าลูกนกเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย อย่างต่ำเนี่ย คุณต้องพาเขาไปตากแดดบ้าง ก็คือ กินวิตามินอาหารเสร็จเรียบร้อยเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย คุณต้องตากแดดเขาประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีสิบถึงสิบห้านาทีคือ แดดที่มีแสงแดดส่องถึงตัวเขาอะฮะ ก็คืออ่าวางไว้แล้วคุณก็ดูด้วยว่าเขาตากแดดจนถึงขนาดไหน ถ้าสมมติ
เต้าหู้อยากคุย
เต้าหู้เดี๋ยวแป๊บนึง คือ ตากแดดจนรู้สึกอ่าคุณเห็นเขาอาการอ้าปากอย่างนี้ ลิ้นแลบออกมา คือร้อนมากจะหนีออกจากรังคุณสมควรที่จะเก็บเลยนะฮะ คือตากพอสมควรนะฮะตากแดดพอสมควร
เต้าหู้ไม่จบ
โอเคยังไม่จบเดี๋ยวจบแป๊บหนึ่งขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน แล้วก็ จนลูกนกเนี่ยโตขึ้นเนี่ยเริ่มยืนได้แล้วเนี่ยก็คือต้องดักตากแดดเหมือนเดิมบางคนถามผมว่านกต้องอาบน้ำไหมไม่ต้องครับเต็มที่คุณเอาป๊อกกี้เนี่ยฉีดๆหน่อยเป็นละอองให้เขาหน่อยโอเคได้นะครับแล้วก็มีคนก็ถามผมว่า ลูกนกเนี่ย เมื่อไหร่จะฝึกได้ อ่าสำหรับผมนะฮะ สำหรับผมนะฮะการฝึกนกเนี่ยถ้าเป็นลูกนกนะฮะลูกป้อนหรืออะไรก็ตามเนี่ย พวกลูกนกเหยี่ยวเนี่ยก็คือขนเต็มแล้ว ขนหางสุดแล้วก็คือโตเต็มที่แล้วขนหางสุดแล้วเริ่มดื้อเริ่มหัดบินแล้วโอเคคุณใส่ ankle ผูกไว้ที่คอนอะไรก็ตามเนี่ยอย่าเพิ่งรีบฝึก รอประมาณหนึ่งเดือนนะฮะให้กระดูกโครงสร้างเขาแข็งก่อนคุณค่อยฝึกนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะรีบฝึกไปมันไม่มีความหมายแล้วฮะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยกล้ามหน้าอกกล้ามเนื้อยังไม่โตเต็มที่นะครับกระดูกโครงสร้างยังไม่แข็งแรงเพียงพอคุณจะรีบฝึกไปก็คือ มันไม่ work แน่ครับสำหรับนกตัวนี้ฮะคุณรอไปอีกเดือนนึงให้เขาชินกับสิ่งแวดล้อมนะฮะ เจอคนเยอะๆพาไปที่ คนเยอะๆหรือว่าสิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ยให้เขาชินกับสิ่งแวดล้อมค่อยเริ่มต้นฝึกนะครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอคำถามที่สองนะครับ